สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้กุลจะพาเพื่อนๆพี่ๆมา ฉีดยากุหลาบนะคะ วันนี้จะแนะนำไปสอง สองอย่างที่ใช้เลยนะคะสอง สองเซตที่ใช้เลยนะคะ ก็นี่ค่ะ อันดับแรกเลยแนะนำถัง ถังฉีดยาหรือใส่น้ำถังนี้ก็สี่ลิตรนะคะ ถังสี่ลิตร อันนี้ก็เป็นกล่องถังที่ซื้อมานี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กล่องถังก็ไม่แพงหรอกค่ะ ประมาณ สามพัน เยนได้ ซื้อจากทางอินเทอร์เน็ตแฟนซื้อให้นะคะ เอ่อ ถ้าใครอยากได้ก็ลองนะ ไม่ซื้อทางอินเทอร์เน็ตก็ซื้อในบีบ้าโฮมก็ได้ค่ะ มีขายนะคะ นี่ยาที่มีอยู่ในบ้านนะคะ โอ้ย ลมพัดค่ะ ปลิวไปแล้ว นี่นะคะ ยาที่ใช้อยู่ อันนี้ดูอันบนนะคะ อันล่างนั้นไม่ต้องดู อันล่างนั้นฉีดเสร็จไปแล้วค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้ของธรรมชาติจากบ้านเราที่มีนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ลองดูอีกคลิปหนึ่งได้นะคะ แต่ว่าจะโชว์อันนี้ค่ะ ยาที่ใช้จะใช้วันนี้ก็มีตัวนี้นะคะ อันนี้คือสารจับใบนะคะ สารจับใบ ส่วนอันนี้ก็เป็นยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงทั่วไปนะคะ ขวดหนึ่งใช้ได้เป็นปีสองปีนั่นแหละค่ะ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไร อันนี้ก็เป็นยาบำรุง บำรุงทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกทั้งรากใช้เวลาฉีดได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นยาอีกตัวหนึ่งก็จะมีรูปผักผลไม้ใช้ได้หมดนะคะ อุดองโกเบียวพวกใบเหลือง ใบจุดด่างดำนะคะ ที่มากับกุหลาบหรือกับผักกับต้นไม้อะไรก็ใช้ได้หมดนะคะ มันจะเขียนภาษาญี่ปุ่นไว้อยู่นะคะ กุหลาบก็ใช้ได้ นี่ค่ะ ขวดมันเล็กมาก ตัวนี้วันนี้ก็จะใช้ให้หมดนะคะ เทให้หมดเลย ถ้าหมดแล้วเราซื้อตัวอื่นตัวใหม่มาใช้ก็ได้ ซื้ออันเดิมมาใช้ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้จะใช้พวกนี้นะคะ ที่มีอยู่นี่ จะใช้อันนี้ ส่วนอันนี้เอามาแนะนำว่าที่บ้านมีก็คือยาฉีด อันนี้ของ ไมโลส นะคะ ใช้ขวดเดียวใช้ได้เลยค่ะ ซื้อมายังไม่ได้ใช้นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมแค่นั้นเอง ถ้าใครที่ปลูกกุหลาบไม่เยอะ ปลูกในกระถาง สี่ห้า ต้นอย่างเงี้ย ซื้อขวดนี้ขวดเดียวก็ได้ค่ะ ไม่ต้องผสมอะไร ขวดนี้เอาอยู่ค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าฉีดแล้วคือหายไม่เป็นเลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ เอาอยู่ความหมายคือว่าช่วยได้ค่ะ อันนี้ ไมโลส นะคะ ส่วนสามอันนี้ก็เป็นปุ๋ยน้ำค่ะ ใช้ได้ทั้งผสมน้ำลดแล้วก็ผสมน้ำฉีดก็ได้นะคะ เนี่ยเมเนเดลุนะคะ ปุ๋ยที่ใช้อยู่ อันนี้สูตรของปุ๋ยก็จะเขียนไว้ตรงนี้ ห้า เจ็ด เจ็ด ใบดอกรากนะคะ เราก็ดูตัวเลขเอา อันนี้ก็ใบไม้ต้นไม้ผักผลไม้นะคะ ก็จะดูมันจะมีรูปว่าใช้ได้หมดเลย ดอกไม้ดอกกุหลาบเห็นไหมคะ ผักผลไม้ก็ใช้ได้ค่ะ สูตรของปุ๋ยก็แปด สิบ สิบห้า ใบดอกราก อันนี้เหมาะกับกุหลาบมาก อันนี้ก็ไมโลสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผสมน้ำลดหรือ หรือนะคะ ใช้ฉีดก็ได้ค่ะ สูตรของปุ๋ยก็อยู่ตรงนี้ค่ะ สี่ เจ็ด ห้า นะคะ ขวดนี้ก็แปด แปดลิตรแล้ว แปดมิล แปดมิลลิลิตรเหรอคะ เนี่ย ราคาก็ จำไม่ได้นะคะแต่ก็ไม่ได้แพงมากหรอกค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ที่บ้านมีก็ใช้อยู่นะคะเนี่ยใช้อยู่ นะ อันนี้ผสมน้ำลดหรือฉีดได้นะคะเนี่ยเวลาใกล้ๆจะติดดอกดอกตุมๆก็ใช้ได้ อันนี้ที่บ้านที่มีอยู่นะคะอันนี้คือพวกปุ๋ยนะคะ แต่ส่วนมากหนูจะใช้ปุ๋ยเม็ดค่ะเพราะว่ามันใช้ง่าย อันนี้ขี้เกียจผสม เวลาผสมยังไงก็ มันจะมีฉลากอยู่ในนี้นะคะเราอ่านดูว่าผสมยังไงนะคะ นี่แหละค่ะผสมยังไงแบบไหนนี่ค่ะ จะเขียนไว้ P หมายถึงอะไร N หมายถึงอะไร K หมายถึงอะไรนะคะ ดอกใบรากนั่นแหละค่ะเหมือนกันค่ะ เอ็น พี เค เนี่ย จะเป็นไทยหรือญี่ปุ่นหรืออังกฤษก็เหมือนกันค่ะความหมายอันเดียวกันนะคะ เอ็น พี เค วิตามินอะไรก็มีค่ะมันจะเขียนบอกนะคะอันนี้ขวดนี้ใช้ดีค่ะแนะนำนะคะ เนี่ยใบดอกรากโอ้ดอกสิบเลยนะคะ <laughs> อันนี้สูตรของปุ๋ยเขาจะเขียนไว้ค่ะ นะคะ อันนี้ยาที่บ้านมีค่ะแต่ว่าวันนี้จะใช้นี่ค่ะพวกตัวนี้นะคะเวลาหนูผสมหนูก็จะผสมนี่ค่ะน้ำ น้ำสี่ลิตรน้ำนี่ เติมมาแล้วค่ะ เอ่อถุงมือนะคะอย่าลืมถุงมือนะคะ ถุงมือถุงมือใช้ดีนะคะอันนี้ประมาณร้อยบาทค่ะนิ่มมาก กันน้ำได้ด้วยหนูจะผสมแบบว่าฝาหนึ่ง เติมลงไปในนี้นะคะ ถ้าแฟนผสมให้เขาจะไม่ถึงนะคะเขาจะใช้วัดแบบเป๊ะมากเลย ถ้าแฟนผสมนี่เหมือนกันหนูก็จะใช้ฝาหนึ่งเหมือนกันค่ะในถังเนี้ย เดี๋ยวขอไปตั้งกล้องก่อนนะคะตั้งกล้องก่อน ว่าเดี๋ยวไม่สะดวก ขอไปตั้งกล้อง เดี๋ยวเรามาผสมยากันเลยนะคะแดดก็หายไปแล้วค่ะ ใส่ถุงมือก่อนค่ะ อย่างละหนึ่งฝานะคะน้ำสี่ลิตรเติมมาเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยสี่ลิตรก็จะมีปุ่มหนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตรสี่ลิตรสี่ลิตรก็อยู่ตรงนี้นะคะเลขสี่ จะใช้อย่างละฝานะคะ โอ้อันนี้เหม็นมากนะคะ อันนี้เหม็นค่ะอันนี้ใช้เป็นปีสองปีก็ไม่หมดสักทีนะคะ อันนี้ใช้เยอะไม่ได้นะคะใบไหม้เลยนะคะ เคยใช้พลาดไปแล้วอันนี้จะเทให้หมดเลยค่ะ หมดแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นอันนี้นะคะเนี่ยกล่องอันนี้ ลมแรงยังเลยค่ะตอนนี้อันนี้วิตามินนะคะเป็นทั้งยาเป็นทั้งวิตามิน ขวดนี้โอลูโตรักกุนะคะขวดนี้ หนึ่งฝาเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำสีขาวๆไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่เหม็น อันนี้เป็นสารจับใบนะคะ สารจับใบ อันนี้ไม่ต้องหนึ่งฝาก็ได้ค่ะ อันนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ ครึ่งหนึ่งก็พอค่ะ ผสมนี่ไปหน่อยดีไหมคะ <laughs> เผื่อจะดีนิดนึง ผสมหลายอย่างเหลือเกิน ส่วนมากหนูจะใช้น้ำสี่ลิตรหนึ่งฝาหมดละค่ะ ขวดเนี่ยเหม็นมาก เขย่าเขย่าเสร็จแล้วเราไปฉีดกันนะคะ อันนี้หมดแล้วเราก็ทิ้งค่ะ จริงๆแล้วมันต้องมีที่วัดนะคะเนี่ย ที่วัด เนี่ยเอาไอ้นี่วัด แฟนเวลาแฟนทำให้เขาจะเอาไอ้นี่วัดให้เราค่ะเนี่ย ยา ถ้าแฟนทำนี่จะเป๊ะมากเลยค่ะเนี่ย ไปค่ะ ไปฉีดกันนะคะ ฉีดอีกฝั่งนึงค่ะ ฝั่งนี้ฉีดเสร็จแล้ว อึ๊บ อันนี้เป็นสารเคมีล้วนๆเลยนะคะ เป็นปุ๋ยเป็นยาเลยนะคะ ไม่ใช่ธรรมชาติเหมือนฝั่งโน้นนะคะ โอ้ยเหม็นค่ะ ใส่ผ้าปิดปงปิดปากให้เรียบร้อยนะคะ ถุงมือด้วยค่ะ อันนี้ใส่ไปข้างนึงเพราะว่ามันไม่สะดวก ใช้ไม่เปลืองนะคะ เพราะว่าใบมันยัง เล็กมันยังน้อยอยู่ ใช้ไม่เปลืองค่ะ ถังหนึ่งก็น่าจะเสร็จทั้งสวนนี่แหละค่ะ เมื่อกี้ฉีดฝั่งโน้นฝั่งซ้ายมือไปก็ถังเดียวนะคะ อันนี้ก็น่าจะถังหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะถามว่าเอ๊ะใช้หลายตัวผสมกันไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไรค่ะ ฉีดทั้งใต้ใบและบนใบนะคะเวลาฉีดยานี่ค่ะ โอ้เหม็นนะคะบอกให้เหม็น ใต้ใบและบนใบนะคะนี่ใต้ใบเราก็หันไอ้นี่ ขึ้นนะคะ ใส่ผ้าปิดปากถุงมือใส่หมวกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เสร็จไปหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็เสร็จไปแล้ว นะเหลือต้นนี้ค่ะสีเหลืองต้นนี้ โกลูโดบานินะคะฉีดทั้ง ใต้ใบและบนใบนะคะ โอ้ลมแรงเลยมา ไม่ดีนะคะเวลาฉีดยาแล้วลมแรงเนี่ยมันปลิวมันพัดมาใส่เรา โดนเสื้อผ้าโดนหน้าโดนตานะคะดีไม่ดีมันจะปลิวไปบ้านคนอื่นด้วย ไม่ทำก็ไม่มีเวลาค่ะ สอดสอดเข้าไปข้างในนะคะ ใบมันยังไม่เยอะใบมันยังน้อยค่ะถังเดียวก็พอค่ะฝั่งนี้ ยังไม่เยอะมาก เสร็จแล้วค่ะ ถ้ายาหมดก็ต้องกดปั๊มใหม่นะคะมันจะได้พุ่งแรงๆอันนี้ก็ ต้องกดใหม่ ใต้ใบบนใบฉีดเหมือนกันแล้วค่ะตัวยาอาจจะไม่เหมือนกัน โคนต้นก็ฉีดนะคะเผื่อบางทีมีหนอนมีแมลงมันชอบไปจับ ไปอยู่โคนต้นนะคะ อู้ยลมแรงค่ะ ลมแรง อ่ะ ต้นนี้หน่อยไหมคะ ไม่ใช่ฉีดแล้วตกกลางคืนตกเย็นมาฝนตกนะเสียดายแย่เลยค่ะ แต่ไม่ฉีดยาก็ไม่ได้นะคะโรคภัยมันจะมาหนอนแมลงนี่ เพี้ยนี่มาเร็วนะคะมันมาจากไหนเราไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่ามันพร้อมที่จะมาเลยถ้าเป็นแดดอุ่นๆแล้วอะ เดี๋ยวขอกด กดปั๊มยาแป๊บนึงนะคะ ขอวางกล้องก่อน อันนี้ลมแรงก็ต้องระวังมากๆเลยนะคะเวลาฉีดเนี่ยเข้าหูเข้าตาโอ้ย ฝั่งนี้ถังนึงน่าจะเสร็จนะคะน่าจะพอไม่ได้ผสมเยอะนะคะ ใบน้อยๆก็ประมาณสองถังใบเยอะมากขึ้นก็สามถัง ถ้าช่วงที่ดกหนาทั้งดอกทั้งใบแล้วก็ประมาณสี่นั่นแหละค่ะสี่ครั้งที่ต้องผสมนะคะ สี่ครั้งแต่ก็มันก็ตามสภาพกุหลาบนั่นแหละค่ะ กุหลาบใบเยอะดอกเยอะต้นเยอะไหม ถังนี้ก็หลายตัวนะคะตัวยาสามสี่อัน ใบกำลังงามเลยค่ะตอนนี้ ฉีดยากันเพี้ยกันหนอนกันแมลงกันโรคใบเหลืองใบร่วงใบจุดด่างๆดำๆนั่นแหละค่ะ ก็จะฉีดให้หมดเลยนะคะ ทั้งในกระถางและนอกกระถางค่ะ ฉีดยาก็เอาเลิกสะดวกนะคะ เช้าหรือเย็นนะคะ ทั้งใต้ใบบนใบ พวกเพลี้ยพวกหนอนพวกแมลงมันชอบหนีไปอยู่ใต้ใบนั่นแหละค่ะ อันนี้เอเดงโรสนะคะ สีชมพูกับสีแดงค่ะ โซนนี้ ปลูกผสมผสานกันนะคะ นอกรั้วในรั้วเราก็ต้องออกไปฉีดนะคะ กุหลาบตรงนี้ปลูกใหม่นะคะ เรามาฉีดตรงนี้กัน นี่ ปลูกใหม่ ปลูกเมื่อวันที่สิบนั่นแหละค่ะเนี่ย ต้นนี้ ใต้ใบบนใบนะคะ แองเจิลหรือแองจิล่านะคะ ต้นนี้ก็เอามาจากกระถางค่ะ เอามาลงดินนะคะ ฉีดหันหัวขึ้นอย่างนี้นะคะ ฉีดใต้ใบก็ นี่ก็กุหลาบปลูกใหม่นะคะ พวกนี้ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ใต้ใบบนใบนะคะ เสร็จแล้ว โซนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ้าว ทุกต้นแล้วนะคะ โซนนี้ก็เสร็จทุกต้นแล้วค่ะ ในกระถางนะคะ ที่เราปลูกในกระถางไว้ก็ต้องฉีดน้องเหมือนกันนะคะ กำลังงามเลยค่ะ ตอนซื้อมานั้นยังเป็นแดงๆอยู่นะคะ กุหลาบคู่นะคะ อันนี้รู้สึกจะแปลกๆเนี่ย เนี่ยแสดงว่า น้ำจะเยอะไปนะคะ ฝนตกเยอะไปนั่นแหละค่ะ ดูใบก็รู้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับปุ๋ยกับอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ย เริ่มจะไม่แข็งแรงแล้วค่ะ การไม่ดี น้ำแฉะน้ำขังเกินไปไม่ดีนะคะ ฝนตกเกินไปค่ะ นี่ค่ะ ดูอาการนะคะเนี่ย ยอดไม่ไหม้เนี่ย ยอดไม่ไหม้ใบตายๆเนี่ย สังเกตง่ายค่ะ ถ้าไม่แข็งแรง ใส่น้ำจะเยอะ ฝนตกเยอะเกินไป หนอนก็ยังไม่มา เพี้ยก็ยังไม่มีนะคะ ต่อไปก็ อาจจะเป็นเพี้ยไฟนะคะ ถ้าตามมานะคะ ต้นนี้ยังงามอยู่ค่ะ ยังงามยังไม่มีอะไร สีแดงค่ะต้นนี้ อันนี้ของโรซ่านะคะ โรซ่า ในกระถาง เป็นคู่ค่ะ กระถางหนึ่งสองต้นนะคะ เป็นคู่ๆเลย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างถังเก็บเรียบร้อยนะคะ ฉีดไปสองถัง ฝั่งซ้ายถังหนึ่ง ฝั่งขวาถังหนึ่ง ก็ไม่ได้เปลืองอะไรมากมายนะคะ ใช้ไปทั้งหมดสองถัง ฉีดสารเคมีหนึ่งถัง ไม่ใช่สารเคมีอีกหนึ่งถังค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าอากาศดีแดดดีค่อยมาฉีดใหม่นะคะ วันนี้ฉีดไปก่อน เพราะว่าเราเห็นเพี้ยแล้วเราก็กลัว เห็นเพี้ยตัวเขียวๆนั่นแหละค่ะ กลัว หนอนยังไม่เท่าไหร่ค่ะ หนอนยังไม่มี ดูจากใบแล้วยังสวยงามไม่มีอะไรกินนะคะ ก็เดี๋ยวล้างแล้วก็เอาไปคว่ำไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะวันนี้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าหรืออีกสักสองสามวันเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ก็ฉีดยากุหลาบเรียบร้อยทั้งสองฝั่งซ้ายและขวามือนะคะ ทั้งสารเคมีแล้วก็ใช้ของที่เรามีในบ้านธรรมดาแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ก็ทำให้ดูทั้งสองอย่าง อันไหนจะเป็นประโยชน์ก็ลองไปใช้ดูนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามกุหลาบบ้านกุลด้วยนะคะ